เหลือเชื่อกับประสิทธิภาพของ iPhone 15 เมื่อเทียบกับ iPhone 11 ที่ใช้อยู่ มาพร้อมกล้อง 48 MP และ USB-C ซึ่งทั้งหมดมาในดีไซน์แบบกระจกแต่งสีและอลูมิเนียมที่ทนทาน ฉันอยากจะบอกลาโทรศัพท์เดิมๆของฉัน แล้วฉันสุดทึ่งกับดีไซน์สุดล้ำของ iPhone 15 มาในดีไซน์แบบกระจกแต่งสีและอลูมิเนียมที่ทนทาน แถมยังทนน้ำ น้ำที่กระเด็นใส่และฝุ่นอีกด้วย ส่วนด้านหน้าก็แข็งแรงกว่ากระจกไหนๆบนสมาร์ทโฟน ในขณะที่จอภาพสว่างขึ้นสูงสุด 2 เท่าในเวลาที่อยู่กลางแดดเมื่อเทียบกับ iPhone 14 กล้องหลัก 48 MP พร้อม telephoto 2 เท่า กล้องหลัก 48 MP สามารถถ่ายภาพที่มีความละเอียดสูงเป็นพิเศษ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องง่ายยิ่งกว่าที่เคยที่จะถ่ายภาพที่ทั้งสวยโดดเด่น และมีรายละเอียดที่ยอดเยี่ยม และน่าทึ่งสุดๆ ยังมี telephoto 2 เท่า คุณภาพระดับ Optical ที่ให้คุณจัดเฟรมภาพระยะไกลได้อย่างลงตัวอีกด้วย สินค้าสีสวยละมุน คุ้มค่าคุ้มราคา อย่าลังเลที่จะตัดสินใจเป็นเจ้าของ Apple iPhone 15 กดตะกร้าหน้าคลิปเพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติมและสั่งซื้อได้เลยค่ะ กดเลย